ออมเล็ตระวังลื่นนะ โอ้กระโดดแรงๆ โอ้เบามาก แล้วจับกางเกงไอรีนอีกไปยืนแบบนั้นทำไมอ่ะ
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เฌอเบ็ท
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเฌอเบ็ทเฌอเบ็ท ออมเล็ต
อย่าดึงน้องนะลีนอย่าดึงน้องนะ
ออมเล็ตแกว่งเลยลูก
อย่าดึงน้องนะ
แกว่งดันไปข้างหน้าเบาๆนะ เบาๆ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันนะคะ ก็พา
มาดิ
ออมเล็ตเฌอเบ็ทไอริสไอรีนนะคะ
เฮ้ยอย่าเบียดน้องดิอย่าเบียด
ออมเล็ตเฌอเบ็ทอะไปจับทางพี่ออมเล็ตเลย คนละข้างคนละเส้นคนละเส้น
แล้วหนูไม่เล่นน้ำหรอ
ไปยืนแบบนั้นทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เ
กดตรงกลางอ่ะลูก
ฌอเบ็ทเพิ่งหายป่วยนะคะทุกคน
กดตรงกลางแล้วก็กดออก พันมันพัน
ตูดออก
มันพัน
ออมเล็ตแกว่งให้หน่อยเดี๋ยวออมเล็ต แกว่งเบาๆอ่ะ
พี่ออมเล็ตใส่ให้ด้วยลูก ลิฟต์เกาะดีๆนะตกนะ
เฌอเบ็ทกระโดดน้ำให้ดูหน่อยเร็ว มาทางนี้เฌอเบ็ทมาดูทางกล้องนี่
โดดทั้งกล้องดิ
ทางกล้องเนี่ยลูก กระโดดแรงๆ โอ้เบามาก แล้วจับกางเกงไอรีนอีก
อุ้ยตูดออก
ตูดออก
ผิว ตูดออก
ไอรีนกระโดดได้ไหม ลองดู น้องเนี่ยถือหนังยางทำไมอ่ะลูก โอ้โห หนังยางเธอยังถือไปลงน้ำเนาะ อ้าวขึ้นได้หรือเปล่าอ้วน
ตูดดิ
ตูดใหญ่มาก <laughs> พาไอรินกระโดดแล้วเฌอเบ็ท ไอริน กระโดดแรงๆอ่ะกระโดดแรงๆได้ไหม กระโดดมาให้จุดถึงจุดนี้เลยได้ไหม มาไอรินลองกับเฌอเบ็ทเร็วลูก
อ่ะลูกพอแบบ
ส่วนออมเล็ตนะคะ ออมเล็ตทำอะไรอะฮะ ไม่ไปอยู่กับน้อง ไม่ไปอยู่กับน้องอ่ะ
จะกลับไปไงเนี่ย
อย่ากระโดดนะลูกไม่เอา
ปิวไปเลยแล้วเนี่ย มาดึงเชือกตรงนี้หน่อยได้ไหม
เชือกเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเชือกแล้วก็ดึงเลย
ได้ แล้วตอนแรกเธอไปยังไงอะ
ก็ลูกเอาเชือกดึงแล้วก็มาแต่ตอนนี้
แล้วเธอทำไมไม่ไปให้มันไกลๆกลางๆอะไปกลางๆนะ เธอดันได้ไหม เออขยับขยับขยับแล้วก็ดันตัวเองไปเออ ทำไมไม่ไปอ่ะ
เชือกอ้วนต้องดึง
ได้แค่เนี้ย ไม่ทำไมเธอไม่เอาไป อยู่ตรงน้องเลยไหม
ไปตรงโน้นไปนี่
อ่ะไประวังนะไอ้นี้ทิ่มนะ ไปอยู่กับน้องเร็ว อ้าวอ้าว ไปแล้ว
ลงก็ยิ่งน่ากลัว
ต้องนั่งลงลูกไอรีนนั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง ไอรินก็หันหน้าหนึ่งด้านหนึ่งแล้วก็จับเชือก
เอาขาค่อมดิขาค่อม
ไอรีนไอเฌอเบ็ทอะขยับเข้ามา เจอ ไอรีนหันหน้าไปทางนี้
นั่งค่อมสิลูกนั่งค่อมเอาขาไว้ เออ แบบนั้นแหละ จริงๆ พ่อเอ็มไม่เล่นเหรอวันนี้เราอยู่ที่กลางทะเลนะคะ แกว่งหน่อยแล้วแกว่งหน่อย ดูออมเล็ตเดี๋ยวออมเล็ต ออมเล็ตเฌอเบ็ททำอะไรอ่ะ อ้าว
หินหรือเปล่าใช่ไหมพี่เชอ
จริงๆคนที่แกว่งอ่ะ ต้องเป็นเสื้อส้มนะ เพราะว่าตัวใหญ่สุด เฌอเบ็ทลงมาแกว่งให้พี่ออมเล็ตหน่อยสิ ได้ไหมคะเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทลงมาแกว่งเร็ว หนูตัวใหญ่สุดอะลูก ดูพี่ออมเล็ตยังผอมแห้งแรงน้อยอยู่เลย นี่นะต้นนะคะก็ดึงเชือกนะ เพื่อที่จะไปแกว่ง ทุกคน ให้ได้มีอะไรทำหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่ลงมาจากนะ จากชิงช้าเลยนะคะทุกคน โอ้ย โอ้ยสนุกไหม หนักไหมนะต้น หนักด้วย เนี่ยนะต้นไปไหนไปยืนตรงนู้นได้ไหม น่ะ เออให้นะต้นไปยืนตรงแคร่ดีกว่า นี่นะนี่ทุกคนดูเลย เป็นไงทุกคน สนุกไหม เออ พี่ว่ามันต้องพันตรงกลางอ่ะต้นกลางลำอ่ะ กลางตรงก้นออมเล็ตอ่ะ ทุกคนเป็นไงบ้าง ไอริสชอบไหมลูก โอ้ดูดิไม่ต้องมีใครลงน้ำเลยอ่ะ เฌอเบ็ทชอบไหมคะ
พอเหนื่อยแล้ว ใครดึงมาดึงเอง
อ้าวใครจะเป็นคนมา ดึงหน่อย เอ็มไปดึงให้ลูกหน่อยเดี๋ยวเอ็มไปดึงแทนนะต้นหน่อยเหนื่อยแล้วไปแป๊บหนึ่ง4 คนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ ออมเล็ต40 50 55แล้ว
30ค่ะ
55 60 70ประมาณ80สาย4 คนเนี้ย ดูดิ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแม่อูจะไป ทำแทนนะต้นบ้าง นี่แม่อูก็มาดึงนะแต่ว่ามันเหมือนขยับไหมอะเธอ ไม่ขยับเลยอะ ไป นาก้า เอาแค่นี้พอนะคะทุกคน เธอต้องว่ายน้ำกันแล้ว เธอมาจะรังแกคนแก่แบบนี้ไม่ได้ว้ายออมเล็ตตก <laughs> ออมเล็ตตกเลยอะ ออมเล็ตกำลังจะใส่ชูชีพเพื่อลอยไปกลางทะเลนะคะเดี๋ยวให้มากินค่ะลูก ต้นมี ชูชีพด้วยนะคะ
เดี๋ยวดิ
ให้ต้นทำให้ลูก
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน หนึ่ง
รองเท้าไม่ถอดอ่ะลูก
สอง
ลงไปเลย
หนึ่งสองสามโดดโดดไกล
1 2 3 กระโดดแรงๆ โอ้โห
ไงล่ะ
ไปไหลไปเดินมาไกลนู่นนะไปโดดไกลๆเลย
ตรงนู้นมันตื้นต้องโดดตรงนี้แหละตรงนี้ลึก
ตรงนี้ลึกสุดแล้ว
ไม่ปล่อยให้มันลอยตัวมา
แค่นี้ก็พอแล้ว
ทอมบี้จับ
ลีนโดดไปพี่ออมเล็ตว่าลีน
อลินลอยไปกับพี่ออมเล็ตได้อะลูก ถ้าหนูไปยืนอย่างนั้นมันเมื่อย
พี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตเอานกหวีดใส่กระเป๋าเสื้อ
น้องวีใส่กระเป๋าเสื้อค่ะ
ใส่ ใส่ไว้ใส่ไว้
ออมเล็ตระวังลื่นนะ โอ้ ไอริน ไอรินทำแบบพี่ออมเล็ตดิลูก
ใครจะไปกับพี่บ้างหนูอยากไปอ่ะ
เฌอเบ็ทว่ายน้ำเป็นเปล่า
อยากไปหนูว่ายน้ำเป็น
ไปกับพี่ออมเล็ตเลยออมเล็ตเอาน้องไปด้วย
หนูไม่มีชูชีพ
ก็ว่ายน้ำเป็นไม่ต้องใช้ชูชีพไง ว่ายน้ำเป็นจะใช้ชูชีพทำไมอ่ะลูก โอเคนะคะ แม่อุก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ